กราบสวัสดีเพื่อนพี่น้องชาวคูณฮะกันทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กันในช่องคามุย Channel นะครับผมวันนี้เรามาเล่นเกม AlienHunter กันนะครับ ของค่าย Spadegaming กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้เราก็พกทุนมาที่ 1,000 point กันอีกแล้วนะครับ เราเข้ามาที่ห้อง Expert นะครับ เดี๋ยวเราปรับ bet กันก่อนนะที่ 10 point นะครับ วันนี้
ไว้เจอกัน
มา 140 point ครับผม
หยุดนะ
ยังไงครับ ชุดตัวเล็กๆเหมือนจะแตกดีอยู่นะ
หยุดนะ
ไม่ละไม่ละแข็งนะครับ ออกไปทางแข็งเลยแหละแบบเนี้ย
หยุดนะ
สังเกตกันดีๆนะผมในการเล่นนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบ มันมีช่วงเวลาของมันนะ เท่าที่ผมรู้สึกนะ บางทีนี่ก็แบบชุดเดียวก็มาได้เลยก็มีนะครับ บางทีตัวเดียวเนี่ยก็แบบเต็มๆแล้ว bet สูงหน่อยนะ ขนาดเนี่ยได้ยิงฟรีมา40 นัด ยังไงล่ะ โอ้โห ดูได้น่าเกลียดเนอะ360 point โอ้น้อยนะเนี่ย ออกไปทางแข่งก็ส่วนใหญ่เลยนะเนี่ย โอ้โห นี่ก็เป็นการเล่นวันต่อวันของผมนะครับ ผมก็เล่นช่วงเวลาประมาณ 6:30 นะครับ ก็ดูสภาพดิเนี่ย เป็นอย่างเงี้ย วันนี้ไม่จะไม่ได้นะครับ ไม่โดนแน่เลยวันเนี้ย แล้วใครนะครับที่สนใจอยากเข้าร่วมหมู่บ้านโคนะฮะของเรานะครับ ก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์ละกันนะ อาจจะพลิกท้ายเกมก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ อะไรก็ไม่แน่นอน ลองลดเหลือ bet ละ5 point ดูครับ เฮ้ย เหมือนจะดี บางทีก็เป็นที่ bet อยู่นะ เอาจริงๆ bet ละ5อาจจะดีนะครับ บางที bet ละ10ไม่ดีเนี่ยก็เป็น15ไปนะครับ ลองปรับกันไปเรื่อยๆดูก่อน 20เนี่ยอาจจะ work ก็ได้นะ ลองปรับดูสักแป๊บหนึ่งอ่ะ แล้วเราก็คอยไล่ bet ดูแล้วกันนะ แต่อันนี้ผมลองลดมานะครับ ได้มา205 point ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ bet ก็ค่อนข้างที่จะน้อยอยู่ได้มาเมื่อกี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่จริงๆมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แหละ <laughs> เป็นไง วันนี้โดนแน่นอน ผมรับประกันได้บอสไม่แตก โดนก็โดนครับผม ทำใจรับไว้แล้วครับ ตั้งแต่รู้ว่ามันแข็งแล้วนะ ท่านผู้ชมเล่นก็ขอให้สังเกตกันดีๆนะครับ ว่ามันควร ที่จะไปต่อไหม หรือลองเปลี่ยนออกเปลี่ยนห้องดูก็ได้นะครับ วันนี้ผมก็ลองเล่นดูแล้วว่ามันแข็งจริงๆนะครับสำหรับตอนนี้นะ เมื่อกี้ผมไม่ได้เปลี่ยนห้องด้วยแหละ โอเคครับ ใครชอบก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์แล้วกันนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ในการมาเอาคืนในวันถัดไปนะครับ แล้วก็เรามาต้อง
ควันจากบุหรี่ที่คุณสูบมันลอยมาเข้าจมูกผมเป็น second hand smoking คุณเป็น
<laughs> เราก็มาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผมสวัสดี ครับ
smoker นี่นา สโมสรพนักงานสูบยา ผมก็แค่คนธรรมดาที่เดินเข้ามาในพื้นที่ที่เขาห้ามสูบบุหรี่และคุณก็เดินเข้ามาเพื่อหยิบบุหรี่และจุดสูบ